สวัสดีครับ กลับมาเจอครูโมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโมจะมาสอนวิธีการ ส่งอีเมล ในบัญชีของ Gmail เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกก็เข้ามาที่ เจ้าบัญชี Gmail ของเรา เสร็จแล้วก็มาที่ คลิกที่เขียน นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ ช่องแรกครับจะมีคำว่าถึงนะครับ ตรงนี้ก็คือ ให้เราใส่อีเมลปลายทาง ที่เราจะส่งไปนั่นเอง ก็ขั้นแรกนะครับในการส่งก็ต้องมีอีเมลนะครับปลายทางที่เราต้องการจะส่งนะครับ อันนี้ครูก็ลองใส่ให้ดูเลย ต่อมาในช่องที่2นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง ชื่อเรื่องที่เราต้องการจะส่งไปนั่นเอง ก็อันนี้ขอตั้งชื่อเป็น ทดสอบ ทดสอบส่งอีเมลนะครับ สำหรับในช่องนี้ครับก็สามารถพิมพ์ข้อความนะครับ ที่เราต้องการจะพิมพ์ลงไปได้เลยครับ ก็จะเหมือนกับ โปรแกรม Word Excel ครับที่เราก็จะมีการ สามารถปรับแต่งตัวอักษรได้ ลองพิมพ์ให้ดูนะครับ ครับเสร็จแล้วลองมาดูด้านล่างบ้างครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ แรกครับก็เราก็ต้องคุมที่ตัวอักษรก่อน มาดูคลิกตรงนี้ครับคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีอันแรกนะครับก็จะเป็นขนาด นะครับขนาดตัวอักษรนะครับ ก็จะเลือกได้เลยครับ จะเอาขนาดไหน อันที่สองครับก็เป็นตัวหนานะครับ เป็นตัวเอียงต่อไปก็ขีดเส้นใต้ มาตัวนี้ก็จะเป็น สีพื้นหลังข้อความ ตอนนี้ครับสีพื้นหลังข้อความเราเป็นสีขาวอยู่ มาลองเปลี่ยนกันดู สีพื้นหลังลองเป็น ลองใส่เป็นสีน้ำเงิน อันแรกเราต้องคุมก่อนครับ ต้องเลือกที่ตัวอักษรที่เราต้องการจะ ตั้งค่า ก็มาคลิกนะครับ สังเกตก็จะเป็นพื้นหลังนะครับ เป็นสีน้ำเงิน ต่อมาจะมาดูสีข้อความบ้าง นี่ขอเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ประมาณนี้ เราต้องการเอาออกครับเราก็กลับไปที่เดิมครับเราต้องมาคุมก่อนมาแท็บก่อน ก็คลิกตรงนี้นะครับ เราคลิกไปที่ ตรงนี้สีขาวเอาเป็นพื้นสีขาว เมื่อกี้เราตัวหนังสือเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้เรามาลองมาเปลี่ยนสีตัวอักษรใหม่ เป็นสีแดง โอเค ต่อมาคำสั่งก็เหมือนกันครับคำสั่งที่เราต้องการจะให้เลิกเป็นตัวหนาเราก็มาคลิกตัวนี้ครับ ไม่ต้องเอียงแล้วแล้วก็เอาเส้นใต้ออกนะครับ ก็ง่ายๆไม่มีอะไรยากซับซ้อนครับ ต่อมาดูอันต่อไปก็คือ จัดข้อความครับไป ชิดซ้ายชิดขวาแล้วก็ตรงกลาง ต่อมาก็เป็นการใส่หัวข้อนะครับเป็นตัวเลขนะครับแบบนี้ นะครับ ต่อมาก็เป็น นี่ใส่หัวข้อที่มีจุด ออกก็เหมือนเดิมครับไปคลิกที่เดิมนะครับ คลิกที่เราเลือกครับ ต่อมาตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งครับโอเคเราก็รู้แค่นี้พอนะครับเราก็จะสามารถส่งอีเมลได้ละ ต่อมาเราต้องการจะ แนบไฟล์กันบ้างแนบไฟล์อาจจะเป็นไฟล์งานไฟล์ Word ไฟล์เอกสารไฟล์ Excel ประมาณนี้นะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ตรงแนบไฟล์ก็จะเป็นคล้ายๆกิ๊บหนีบกระดาษนะครับ ลวดหนีบกระดาษนั่นเอง ก็จะเป็นงอๆแบบนี้นะครับเราคลิกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ไปที่นะครับ ที่เราเก็บงานไว้เลยเราเก็บงานไว้ตรงไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูโมลอง เอาอันนี้แล้วกัน สมมุตินะครับว่าเราต้องการจะ ส่ง ไฟล์งานตอนนี้เราก็ดับเบิลคลิกนะครับ เข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับจนถึงตรงนี้นะครับก็จะสามารถ ส่งงานได้ ก็รอจนกว่าจะโหลดเสร็จนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรามาลองแนบรูปภาพกันบ้าง นะครับแทรกรูปภาพเข้าไป เป็นรูปนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ดับคลิกเดิมครับ แล้วก็รอให้โหลดเสร็จนะครับ โอเคครับการแนบไฟล์และการแทรกรูปภาพเข้าไปในอีเมลของเรา ต่อมาเรามาดูตรงนี้บ้างอีกนิดนึงไอคอนนะครับมาดูแทรกอารมณ์นะครับไอคอนสื่ออารมณ์จะมีเยอะแยะครับเราก็เข้าไปเลือกได้เลย รูปนี้ ต้องการรูปไหนก็เอาเมาส์ไปคลิกที่รูปนั้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้โอเคครับ เมื่อเราทำการใส่ข้อความแล้วก็แทรกรูปภาพเป็นที่พอใจแล้ว เราก็มาคลิกที่ส่งเลยนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คลิก เมื่อเราส่งข้อความแล้วครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับข้อความของคุณถูกส่งแล้ว เราก็ไปดูข้อความหน่อย นี่คือข้อความที่เราส่งไป ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ดูจากตรงไหนครับก็ดูจากตรงนี้เลยนะครับ จดหมายที่ส่งแล้วครับตรงเมนูด้านซ้ายมือครับ ถ้าเราคลิกดูครับ เมื่อกี้เราชื่อไฟล์ว่าทดสอบส่งเมลก็อยู่ตรงนี้ ก็คลิกดู ต่อมาเรากลับไปดูที่ อีเมลปลายทางบ้างที่ส่งไปเมื่อกี้ครับ ครูโมได้ส่งไปอีกหนึ่งอีเมลของครูโมเป็น outlook.com แล้วก็ดูว่าการส่งอีเมลเสร็จสมบูรณ์หรือเปล่า โอเคครับเรียบร้อยครับวิธีการส่งอีเมลก็ ถือว่าผ่านนะเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกับครูโมนะครับในวิดีโอต่อไปครับ ติดตามว่าครูโมจะมาสอนอะไรอีกครับ สวัสดีครับ